เริ่มออกเดินทางกันในวันที่ ห้า พฤษภาคม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นวันหยุดยาว นะครับก็คือวันฉัตรมงคล แล้วก็วันที่ครม.ประกาศหยุดให้เป็นวันศุกร์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์เป็นวันพืชมงคล เอ่อเราจะเดินทางกันไปสามวันสองคืน นะ การเดินทางครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิสามัญก็คือ ถ้าเราเรียนกันมาก็คือวิชาเลือกเสรี ก็คือใครที่ว่างจะไปก็ไปนะครับใครไม่ว่าง ก็มีโอกาสไปครั้งต่อไปก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆว่าใครจะไปที่ไหนนะครับแต่ว่าวิชาบังคับของพวกเราก็คือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มกราคมนั้น เป็นเป็นภาคบังคับที่ถ้าหากว่าไม่จำเป็นจริงๆนั้นเนี่ยขอให้เราได้มาร่วมกัน
มวนเถาวันป่าใบเขียว คดลดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมาชาว่ายแหวกน้ำใส วนเวียนไปภายในสายวารี แก้มสดสี กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทย